สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการอาชีพในฝัน episode ที่2นั่นเองค่ะ
อาชีพในฝัน
แล้ววันนี้ก็มาพบกับพวกเราทั้งสองคนอีกเช่นเคย หลังจากที่ห่างหายกันไปนานจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยได้หยุดพักกันยาวเลยใช่ไหมคะคุณเปีย
ใช่แล้วยู แล้วในวันนี้นะเปียกับยูก็จะมีอาชีพในฝันที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นนั่นก็คือ
ถ้าอยากรู้ใช่ไหมคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ลีนะคะ
พี่ลี่
อ๋อพี่ลี <laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราก็อยู่กับพี่ลี่นะคะ เดี๋ยวเราให้พี่ลี่แนะนำตัวกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อพี่ลี่นะคะ รุจิราอุตมังคบวรค่ะ
ก็เราอยากจะรู้ว่าพี่ลี่เนี่ยเรียนมหาลัยอะไรสาขาอะไรถึงจบมาทำงานแบบนี้คะ
ก็ป.ตรีนะคะที่จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะคณะเทคนิคการสัตวแพทย์เนาะแล้วก็ป.โทนี้ก็จบคณะบริหารธุรกิจนะคะมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
อืม
คือที่มาเปิดร้านนะเพราะว่า มีความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้วว่าอยากจะมีร้านเป็นของตัวเองเนาะแล้วทีเนี้ยก็คือด้วยความที่เป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วตอนอยู่กรุงเทพอะไรประมาณนี้ก็เสาร์อาทิตย์เวลาไม่ได้ทำงานเนี่ยพี่ก็จะเข้าครัวทำกับข้าวอะไรเงี้ยอยู่ในครัวทั้งวัน
ค่ะ ข้าว อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ ทีนี้ก็ด้วยความที่แบบ อยู่กรุงเทพตั้งแต่เรียนป.ตรีอ่ะจนถึงทำงานก็ประมาณ10 ปีได้มั้ง
อืมค่ะ
ก็อยากจะกลับมาบ้านมาอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเอ้ย ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอออยากจะมาทำร้านที่บ้านด้วยความที่
อืม
ช่วงนั้นก็คือร้านก็ยังมีไม่เยอะอะไรประมาณนี้ประกอบกับชอบทำอาหารทำอะไรเงี้ยก็เลยเออกลับมาเปิดร้านที่บ้านดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถามว่าแรงบันดาลใจเหรอแรงบันดาลใจ คือด้วยความที่อยู่กรุงเทพคาเฟ่มันก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะเนาะใช่พี่ก็แบบไปตามคาเฟ่ต่างๆอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับเราเก็บหลายๆคาเฟ่เก็บความชอบ
จะเยอะใช่ค่ะ ค่ะ
ดูจากหนังสือด้วย
อืม
แล้วก็ พอรู้สึกว่าอันไหนที่มันใช่อะไรประมาณเนี้ย
ใช่เป็นเหมือนสไตล์แบบของตัวเราเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าเอา mix and match หลายๆคาเฟ่มารวมกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แฟนก็จะเป็นคนออกแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็น
อ่า
November Cafe เนี้ยแหละค่ะ
อืม
เข้าปีที่3แล้วค่ะพฤศจิกนี้ก็จะครบ3ปีแล้ว ก็ช่วงนี้ก็ด้วยความที่วัยรุ่นค่อนข้างที่จะรู้จักมากยิ่งขึ้นเนาะ
ทางโซเชียลใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่พวก Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับมีคนแชร์กันต่อไปเรื่อยก็จะมีคนค่อนข้างให้การตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าจะมีวัยรุ่นเข้ามาถ่ายรูปบ้างมาเช็คอินบ้างอะไรประมาณเนี้ยจ้ะก็ถือว่าโอเคค่ะ
ค่ะ
Signature ของร้านเนาะก็ร้านในส่วนของน้ำก็จะเป็น November Signature ก็คือจะเป็นส่วนของเครื่องดื่มที่เป็นทางที่เราแบบ
ค่ะ
มาคิดมา mix and match เหมือนกันเนาะส่วนอาหารนี้ที่ลูกค้าส่วนมากที่จะสั่งก็จะเป็นพวก
ค่ะค่ะ
ยำไก่กรอบข้าวราดปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
อืมยังไงต่อ
แล้วก็จะมี อะไรอย่างแซลมอนแช่น้ำปลายำขนมจีนปลาทูน่าฟูอันนี้ก็คือจะเป็นอาหารที่
ค่ะ
เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน ก็ขอฝากร้าน November Cafe นะคะ
ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ห่างจากโรงเรียนนราธิวาสประมาณ 800 เมตรนะคะขับตรงมาเรื่อยก็จะเห็นเลยเป็นร้านรั้วสีขาวอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันพุธเนาะเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ก็คือจะ ให้บริการอาหารเป็นอาหารสากลนะคะ ทางร้านก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มอาหารทานเล่นเนาะยำอาหารจานเดียวแล้วก็เป็นพวกกับข้าวนะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะมี foodpanda
อืมค่ะ
ก็สามารถที่จะสั่งผ่านแอป foodpanda ได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะที่ให้พวกเราสัมภาษณ์ถึงร้านอาหาร
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
November นะคะ
ได้ค่ะ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถมาที่ร้าน November ได้เลยนะคะ
จบไปแล้วกับรายการอาชีพในฝัน
อาชีพในฝัน episode ที่ 2 ส่วนใครที่ชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรากันด้วยนะคะ
กดแชร์ และใครที่อยากจะติดตามพวกเรานะคะ ให้ไปติดตามที่เพจ
ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนนราธิวาส
ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนนราธิวาส
รถมา
ส่วนใครที่ติดตามพวกเราผ่าน YouTube นะคะ ก็ให้ไปติดตามที่
KPPXNTS Official แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเรากันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะคะ กิ้งกิ้งเป็นการแจ้งเตือนเองค่ะ
ส่วนวันนี้
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ